Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมมีข่าวสารอัปเดตของมือถือจากค่าย vivo นะผมนั่นก็คือ vivo X90 นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ผ่านการรับรองจากกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คาดว่าจะเปิดตัวในไทยประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า vivo X90 เนี่ยจะมีสเปคตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง และต่างจากรุ่นพี่มากน้อยขนาดไหนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ไป หลังจากการเปิดตัวมือถือเรือธงกล้องเทพของค่าย vivo นะครับ อย่าง vivo X90 Series ที่มาพร้อมกัน 3 รุ่นนะครับ ได้แก่ vivo X90 vivo X90 Pro และ vivo X90 Pro Plus นะครับ ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดก็ได้ผ่านการรับรองจากกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ vivo X90 ชื่อรหัส vivo V2218 ได้ผ่านการรับรองแล้วเป็นรุ่นแรกของซีรีส์ ซึ่งเป็นสัญญาณการเตรียมเปิดตัวในบ้านเราเร็วๆนี้ แล้วก็ต้องมารอลุ้นกันต่อว่า vivo X90 Pro แล้วก็ vivo X90 Pro Plus เนี่ยจะตามมาช่วงใด นอกจากนี้นะครับผมยังมีภาพหลุดวันเปิดตัวแบบ Global ในวันที่ 31 มกราคม ปี 2023 ซึ่งคาดว่าอาจจะเปิดตัวในบ้านเราช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2023 นี้นะฮะ และที่สำคัญนะครับผมจะมีสเปคเดียวกับรุ่นโมเดลจีนทุกประการด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูสเปคของ vivo X90 กันเลยนะครับ สำหรับขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับผมตัวเครื่องจะมีความหนาอยู่ที่ 8.40 มิลลิเมตรนะฮะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 200 กรัมนะครับสำหรับวัสดุของตัวเครื่องเนี่ยด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องนะครับผมจะมี 2 แบบนะครับผมได้แก่กระจกแล้วก็ Eco Leather นะฮะ นอกจากนี้นะครับผมตัวเครื่องยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP64 ด้วยนะครับ ตัวเครื่องสามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมนะฮะ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะผมสำหรับขนาดของหน้าจอนะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับผมสีสันหน้าจอให้มากถึง 1,000 ล้านสี รองรับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz และ Touch Sampling Rate สูงสุดอยู่ที่ 300 Hz สำหรับหน้าจอนะผมรองรับหน้าจอแบบ HDR10 Plus นะฮะ อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องจะอยู่ที่ 93.53% ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ 552 ppi นะฮะ ตัวเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน13 ครอบทับด้วย Origin OS เวอร์ชัน3 นะครับ แต่ในเวอร์ชัน Global เนี่ยจะเป็น FunTouch OS นะฮะ สำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมจะเลือกใช้ชิปเซตของ MediaTek Dimensity 9200 บนสถาปัตยกรรมระดับ 4 นาโนเมตร CPU Octa Core GPU เป็นของ RAM Immortal G715 นะฮะ มาดูต่อกันที่หน่วยความจำกันบ้างนะฮะสำหรับ RAM นะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 2 ขนาดนะครับ ได้แก่ 8 GB แล้วก็ 12 GB นะครับ ส่วน ROM เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาดนะครับ ได้แก่ 128 GB 256 GB แล้วก็ 512 GB ROM นะครับเป็นแบบ UFS 3.1 นะครับสำหรับหน่วยความจำ 128 GB นะครับ และ UFS 4.0 สำหรับหน่วยความจำ 256 แล้วก็ 512 GB นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องกันบ้างนะฮะ สำหรับกล้องหลังนะครับของ vivo X90 เนี่ยจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด 50 เมกะพิกเซล f 1.8 รองรับระบบ PDRF และมีเลเซอร์โฟกัสนะครับ พร้อม OIS กันสั่นนะครับ กล้องต่อมานะครับผมเป็นกล้อง telephoto ความละเอียด 12 เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.0 นะครับ กล้อง telephoto ไม่มี auto focus นะครับ สามารถซูมได้ 2 เท่าแบบ Optical Zoom นะครับส่วนกล้องที่ 3 นะผมจะเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ ความละเอียด 12 เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.0 มี auto focus นะฮะ โดยตัวเลนส์นะครับผมจะใช้ตัวเลนส์ของ ZEISS Optic นะครับผม ZEISS T Lens Coating นะครับ มี Pixel Shift Dual LED แบบ Dual Tone Flash นะครับ สำหรับการถ่ายวิดีโอของกล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 60 frame rate นะฮะ และ 1080p 60 frame rate นะครับ การถ่ายวิดีโอมี ES กันสั่นมาให้ด้วยนะครับ มาดูต่อกันที่กล้องหน้านะฮะ กล้องหน้าให้ความละเอียดกล้องมาอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.5 กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate และ 1080p 30 frame rate นะฮะ สำหรับตัวเครื่องเนี่ยให้ลำโพงแบบสเตอริโอนะครับ และน่าเสียดายนะผมที่ตัวเครื่องไม่รองรับแจ็ค 3.5 นะฮะมาดูต่อที่การเชื่อมต่อบ้างนะฮะ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 แล้วก็ Wi-Fi 6 นะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.3 มี NFC นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะฮะสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่ใต้หน้าจอนะฮะ ความจุแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,810 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 120 วัตต์ โดยในสเปคเคลมว่าชาร์จตั้งแต่ 0 ถึง 50% นะครับ ผมจะใช้เวลาเพียง 8 นาทีนะฮะ สำหรับสีที่วางจำหน่ายนะผมจะมี 3 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Black Red แล้วก็ Blue นะฮะ นี่ก็เป็นสเปคอย่างเป็นทางการของ vivo X90 นะครับ มือถือที่จ่อเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับราคานะครับผมก็น่าจะประมาณแตะๆเกือบๆ30,000เลยนะฮะ หรือไม่ก็ประมาณ 29,900 นะครับสำหรับใครที่รอมือถือกล้องเทพของ vivo นะครับ อย่าง vivo X90 เนี่ยเดี๋ยวรองานเปิดตัวกันอีกทีนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมนะครับเพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างช่องผมนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย